สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ หลายท่านเคยเป็นไหมครับที่ว่าเวลาที่เราหายจากหวัดแล้วเนี่ย เรามีอาการไอหลงเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีไข้ไม่มีเพลียนะฮะ น้ำมูกไม่มีทุกๆอย่างกลับเป็นปกติแล้ว แต่ว่าอาการไอกลับไม่ปกติ มันกลับเป็นเรื้อรังนะฮะ เกินอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็แล้ว ทานยาแก้ไอก็แล้ว แล้วทำไมมันไม่หายนะฮะ เหตุผลหลักๆที่เราเจอในกรณีที่มีการไอหลังจากการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัสทางเดินหายใจเนี่ย เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า post viral syndrome นะครับ post viral cough syndrome นะครับ เหตุที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย ผมอยากจะแยกเป็น 2 เหตุหลักๆด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือมีการติดเชื้อบางชนิดนะฮะ โดยเฉพาะเชื้อกลุ่มแปลกๆนะฮะ ในทางการแพทย์จะมีเชื้อทั้งหมดประมาณ 3 ชนิดที่ทำให้เกิดการไอเรื้อรังแบบนี้ได้นะครับ เช่นเชื้อไมโคพลาสมา เชื้อคลามิเดียนะครับ แล้วก็เชื้อไอกรนนะครับ 3 เชื้อนี้เนี่ยมักจะทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังได้ แล้วก็การให้ยาฆ่าเชื้อที่ตรงกับเชื้อพวกนี้อาจจะทำให้อาการไอดีขึ้นได้ ถ้าเราให้ยาเร็ว แต่ถ้าเราไปให้ยาช้าเกินไป เช่นเกิน 2 อาทิตย์เป็นต้นไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ผลในแง่ของการรักษาอาการไอนะครับ ส่วนสาเหตุที่ 2 ก็คือว่าตัวเชื้อไวรัสต่างๆ เวลามันเข้าไปในทางเดินหายใจของเราแล้วเนี่ยทำให้เกิด 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือทำให้เยื่อโพรงจมูกไซนัสอักเสบ และมีการเพิ่มสารคัดหลั่งบริเวณนั้นนะฮะ แล้วสารคัดหลั่งเหล่านั้นลงไปในคอนะครับทำให้เราเกิดอาการระคายเคืองคอแล้วเราก็ไอนะครับ คนไข้บางคนมีอาการ รู้สึกว่ามีอะไรไหลลงไปในคอ แต่ส่วนบางคนเนี่ยไม่ได้รู้สึกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคุณหมอเขาตรวจในช่องคอช่องจมูกอาจจะพอบอกได้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ไวรัสเนี่ยมันไปทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจของเรามีการอักเสบ แล้วก็อาจจะไปทำให้เกิดการบาดเจ็บ ขนาดเล็กมากที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับทำให้ หลอดลมเนื้อเยื่อต่างๆของทางเดินหายใจของเราเนี่ยมีความไวเป็นพิเศษต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าหลังจากการติดเชื้อไปแล้วเนี่ย เราเกิดแผลเล็กๆที่มองไม่เห็นนะครับ เวลาที่เราหายใจเอากลิ่นฉุนๆกลิ่นแรงๆเข้าไปเราก็จะไอได้นะครับ เกิดเราดม พวกกลิ่นน้ำหอมนะฮะหรือว่าฝุ่น PM 2.5 ขึ้นเราก็จะไอมากกว่าคนปกติ หรือว่าบางครั้งเราหายใจเอาอากาศที่แห้งจนเกินไปเข้าไป หรืออากาศที่เย็นจนเกินไปเข้าไปเราก็จะไอเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมคนที่เป็นไวรัสแล้วบางครั้งมีอาการไอเรื้อรังนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมีน้ำมูกไหลลงคอได้บ้าง หรือว่ามีการเกิดแผลเล็กๆที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วก็มี เรื่อง เนื้อเยื่อต่างๆในทางเดินหายใจมันไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับ พวกนี้รักษายังไงนะครับ อย่างแรกก็คือยากลุ่มที่ให้ในการลดน้ำมูกนะครับ ให้ มันลดลงไปพวกนี้ก็จะทำให้อาการไอของเราค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามยากลุ่มที่ให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นยาเรื่องภูมิแพ้นะฮะ ยาภูมิแพ้ที่ได้ผลเนี่ย มักจะเป็นยากลุ่มที่กินแล้วง่วงหน่อยนะฮะก็อาจจะต้อง ระวังว่าเรากินยาในบางช่วงที่ทำให้เราต้องทำงานหรือว่าเราต้องใช้สมาธิเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ อย่างที่2ก็คือเหตุที่เป็นเพราะว่ามีการไวเกินของทางเดินหายใจต่อสิ่งกระตุ้น เนื่องจากว่าไวรัสมันไปสร้างบาดแผลเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ย คนกลุ่มพวกนี้เนี่ย ใช้ยากลุ่มโรคหอบหืดจะดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสเตียรอยด์พ่นนะฮะหรือว่ายากลุ่มขยายหลอดลมนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไปนานเพราะว่าแผลพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะหายได้เองนะครับจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 อาทิตย์มันก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าในขณะที่เรายังมีอาการไอเยอะเหลืออยู่พวกนี้เนี่ยการใช้ยาพ่นก็จะช่วยได้นะครับ และยิ่งเรารักษาเร็วเนี่ยการหายก็จะเร็วขึ้นไปด้วย ถ้าเราปล่อยเป็นเวลานานเราก็ลองคิดดูว่าถ้าเราไอเรื้อรังนะฮะเราดมสิ่งแปลกๆเราหายใจเอาสิ่งแปลกๆเข้าไปทำให้หลอดลมของเราเนี่ยมันโดนกระตุ้นตลอดเวลาโอกาสที่จะเกิดการไอที่มันนานไปกว่านั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่เรารักษาอาการไอเรื้อรังตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะดีนะครับ เราไม่ควรจำเป็นจะต้องรอให้เราไอนาน แต่ว่าควรจะไปพบแพทย์นะฮะ ที่สำคัญก็คือเราซื้อยาแก้ไอกินได้ไหมนะครับ อาจจะได้ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วประมาณ 2-3 วันอาการดีขึ้น แต่ถ้านับไปจาก 2-3 วันแล้วมันยังไม่หายไปไหนเลยนะครับ อาการเป็นมากขึ้นผมแนะนำว่าลองพบแพทย์ดูดีกว่า เนื่องจากการกินยาแก้ไอเนี่ยบางครั้งมันเป็นแค่การรักษาปลายเหตุเป็นการกดอาการ แต่ไม่ได้รักษาต้นเหตุดังนั้น ต้นเหตุเนี่ยอาจจะดำเนินโรคไปเรื่อยๆอาจจะรุนแรงทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมก็อยากจะให้ทุกๆคนลองสังเกตตัวเองว่ามีอาการไอหลงเหลืออยู่นับตั้งแต่ที่เราไม่สบายหรือเปล่านะครับ ขอบคุณมากครับ